เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยยานแม่ใช่ไหมวะน่ะยานแม่หรือเปล่าวะน่ะโอ้โหลำโคตรใหญ่เลยว่ะทุกคนโอ้โหอันนี้ตึกอะไรเนี่ยโอ้โหตึกแม่งสูงจังวะมีใครอยู่ไม่ได้ข้างในเนี่ยโอ้โหทำไมมันล้ำยุคไฮเทคไปหมดเลยเนี่ยไอเราว่าลำนู้นเนี่ยมันใหญ่เบ้อเลอเทอแล้วนะลำนี้นี่แม่งใหญ่กว่าอีกโอ้โห เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ปานาอาปู่ย่าตายายสำหรับใครทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี แฟนๆ FiveM ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ช่อง อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับไอปีเตอร์บื้อคนเดิมในการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM ทุกคนโอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหอะไรมันล้ำยุคขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหแล้วกูมายืนเต้นบนอะไรวะเนี่ยมันคือกล่องอะไรเนี่ยข้างในมันเหมือนกับ ซี พี ยู ไอ เก้า อ่ะเออแบบนั้นเลยเอ้ยทำไมมันหรูจังวะซึ่งเซิร์ฟเวอร์ FiveM ที่เรามาโปรโมทในวันนี้นะครับก็คือเซิร์ฟ AVALAN ROLEPLAY นั่นเองนะครับผมปรบมือครับ อ่ะวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM กันนะครับทุกคนซึ่งประเทศนี้เนี่ยนะครับผมแอดต้องบอกตามตรงเลยนะก่อนเริ่มคลิปเลยว่าเป็นประเทศที่แอดรู้สึกว่าว้าวมากๆอีกหนึ่งประเทศเลยนะฮะมันแบบมีอะไรตื่นตาไปหมดเลยทุกคนเหมือนแบบปีเตอร์ว่าปีเตอร์เป็นคนทันสมัยแล้วนะแต่พอเจออันนี้เดี๋ยวกูเปิดกูตกยุคไปเลยทุกคนเพราะว่าแบบระบบอะไรต่างๆจุดโอ้โหคือแบบมันล้ำมากอะดูดินึกว่าแบบอยู่ในโลกอนาคตเหมือนแบบหนังพวก RoboCop อะไรอย่างเงี้ยเออโอ้โหมันแบบว่าล้ำยุคมากนะฮะโอ้โหแล้วมีตอรอมาจอดพักผ่อนตรงนั้นด้วยสงสัยจะไม่ได้รับ quest นะฮะมาวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าครับว่าเซิร์ฟ AVALAN ROLEPLAY นี้มีระบบอะไรเจ๋งๆมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ roleplay นะฮะที่ให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาเล่นสวมบทบาทสนุกๆกันภายในประเทศนะฮะซึ่งมันดูเหมือนว่ามันจะล้ำยุคมากๆเลยนะทุกคนและต่อไปนะครับแอดจะมาพูดในส่วนของระบบ whitelist กันก่อนนะครับว่าระบบ whitelist ในประเทศนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับระบบ whitelist ภายในเซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็เข้าได้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องสอบสัมภาษณ์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการลาดกลางนะครับผมเป็นจุดที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถมาเล่นได้มันจะไฮเทคที่สุดเลยมั้งภายในประเทศนะฮะเพราะว่ามันมีอะไรบินวิววิวอะไรไม่รู้เต็มเลยนะฮะตรงนี้พอเพื่อนๆมาอยู่จุดๆนี้แล้วนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เลยนะครับก็กดดูที่ เอฟ สอง นะครับผมนี่เลยก็จะเป็นของที่เพื่อนๆจะได้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยตัดตรงบัตรทำงานออกไปครับตัดบัตรทำงานออกไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยคือเราจะไม่ได้มาแล้วก็ของพวกนี้ฮะ วี เอ เอ็น อะไรพวกนี้ตัดออกไปได้เลยอันนี้เป็นของที่แอดได้เปิดจากกาชามานะครับซึ่งของเนี่ยก็มี อาร์ สามสิบสอง ถาวรนะครับกุญแจตู้สามวันนะครับแล้วก็รถทำงานเจ็ดวันแล้วก็ที่สำคัญครับกาชาผู้เล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยให้มาทั้งหมดสิบห้ากล่องเลยนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะปกติในบางประเทศก็อาจจะให้สักประมาณสิบอันนะครับบางประเทศห้าอันเองนะแต่เซิร์ฟนี้เนี่ยสิบห้าอันนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาพูดในส่วนของระบบคำสั่งกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เอฟ หนึ่ง นะครับจะเป็นโทรศัพท์มือถือแต่ว่า ปีเตอร์ไม่มีโทรศัพท์เพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อนะฮะก็เลยขออนุญาต skip มาที่ เอฟ สอง เลย เอฟ สอง เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างกระเป๋านะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีระบบน้ำหนักด้วยแต่แอดว่ามันน่าจะไม่ขึ้นนะฮะในส่วนตรงนี้นะซึ่งการเปิดกระเป๋าเนี่ยไวมากเลยนะทุกคนไม่ใช่เล่นนะไวมากนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น เอฟ สาม นะครับจะเป็น emote ของ AVALAN ROLEPLAY นะฮะก็มี emote มากมายเลยอันนี้ท่า dance นะทุกคนท่า dance ก็จะเป็นแบบ emote TikTok ผสมกับ ดี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้แล้วก็ emote เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ emote ทั่วๆไปนะครับยัน emote เพนกวินเลยนะครับตรงนี้นะมีเพนกวินก็มีครบครับ emote เท่ๆแล้วส่วนต่อไปก็จะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับทุกคนซึ่ง เอฟ เจ็ด เนี่ยจะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดไม่มีหนี้อยู่ในตัวก็เลยไม่ได้ต้องชำระอะไรนะครับและส่วนต่อไปก็จะเป็น เอฟ แปด นะครับตมเข้าออกประเทศนะครับ เอฟ เก้า จะเป็นเมนูอุ้มแบกขี่หลังครับแบบว่าพวกถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครมากับแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะครับเล่นโลแฟนก็สามารถที่จะมาแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะครับแล้วก็ เอฟ สิบ ครับผมจะเป็นราคา economy ครับซึ่งดูคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับน่าจะราวๆสิบห้างานสามารถมาดูกันได้นะครับราคาก็ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับเยอะมากเลยนะแล้วส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกแบบ B ชี้นิ้วนะฮะกด X cancel emote หรือว่ากดยกมือนะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะยกได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของปุ่มตัว N นะฮะก็จะเป็นการพูดนะครับอ่าเมื่อกี้เห็นตรงรูปไมค์ป่ะที่มันมีไฟนะครับแล้วปากแอดก็ขยับด้วยแสดงว่าเสียงเราเนี่ยเข้าไปภายในเกมแล้วนะฮะแล้วก็กดตัว Z นะครับจะเป็นวงไม้นะครับวงเขียวก็จะนิดนึงวงสีน้ำเงินก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับวงสีม่วงก็จะกว้างแบบเป็นอาณาเขตเลยแต่ว่าแอดจะเอาแค่กระซิบพอเพราะว่ากูก็ไม่รู้จะคุยกับใครเหมือนกันทุกคนไม่ค่อยมีเพื่อนนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับอุ้ยทำไมโทรศัพท์มันติดมือเราไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่ในตัวไม่ใช่หรอเออแล้วโทรศัพท์มันมาอยู่ที่มือได้ไงแล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับจะเป็น delete scoreboard นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าต่าง scoreboard ของประเทศนะครับซึ่งดูแล้วนะครับจะมีตอรอกับหมอครับไม่มีช่างนะครับแอดคาดว่าประชาชนน่าจะสามารถแต่งรถได้ด้วยตัวเองนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีผู้เล่นทั้งหมด สิบแปด คนนะครับซึ่งประเทศนี้เนี่ยรองรับสล็อตโคตรเยอะนะครับเจ็ดร้อยสล็อตเลยนะใครสนใจนะฮะหรือว่าอยากหาประเทศลงอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาได้นะครับที่เซิร์ฟ AVALAN ROLEPLAY นะครับและส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดจะมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูสักประมาณห้ากล่องแล้วก็เปิดรถ อาร์ สามสิบสอง ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกาชาเริ่มต้นก่อนเลยจะได้ดูระบบในส่วนของกาชาแล้วก็ของภายในกาชานะครับ อ่ามาดูกันโอ้มีอะไรบ้างเอ่ย มันจะมีพวกเงินสเต็กนะฮะมาม่าอะไรอย่างงี้ด้วยโอ้โหได้ร้อยเดียวเองพระเจ้าช่วยกล้วยตากไข่เค็มมันมันน้อยจังวะให้มันเยอะกว่านี้นิดนึงดิเพื่อนๆโอ้โหมันน้อยเกินปีเตอร์ก็ไม่ไหวนะอาจจะได้สักแบบ สองพัน สามพัน อะไรอย่างงี้มีเงินไว้ซื้อของ โอ้โหเหมือนชีวิตมันเรียกร้องว่ากูได้ร้อยหนึ่งอีกแล้วไม่น่าพูดเลยอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มอีกสักประมาณสามกล่องนะครับอ่าให้มันเหลือสักสิบกล่องนะครับ โอเค เฮ้ยได้เท่าไหร่โอ้โหห้าร้อยครับดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยสุ่มต่อเลยครับ ได้อะไรกันนี่โอ้โหได้มาแล้วอีกห้าร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องสุดท้ายเลยนะแอดจะสุ่มโชว์แค่ห้ากล่องเท่านั้นนะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นระบบนะครับการสุ่มแล้วก็พวกของในกาชาแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับโอ้โห มึงไม่กระเถิบหน่อยว่ากูได้ สองพัน และบ้าจริงนะฮะโอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นกาชา อาร์ สามสิบสอง ถาวรเปิดเลยละกันโอ้โหมันต้องการันตีอยู่แล้วแหละไม่ต้องสุ่มก็ได้มั้งนะครับเปิดปุ๊บได้เลยอย่างนี้มีไหมไม่ต้องสุ่มเพราะมันได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคก็จะได้รถ จี ที อาร์ สามสิบสอง มาเรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นรถผู้เล่นใหม่แล้วก็ถาวรด้วยนะครับไม่ได้แจกรายวันแล้วนะเพราะว่ามันเขียนว่าถาวรนะครับก็เลยน่าจะเป็นถาวรแล้วก็อันนี้รถทำงานนะครับน่าจะเป็นรถโบเลอร์ป่ะอ่ะเบิกรถเลยแล้วกันทุกคนโอเคนี่ก็จะเป็นรถของเรานะครับนี่ Energy Retro Custom จำทะเบียนเราไว้ให้ดีนะฮะแล้วก็กดเบิกไป เบิกเสร็จก็ได้รถเลยนะครับผมอ่ะแต่ก่อนจะไปนะครับอย่าลืมกด B รัดเข็มขัดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดจะมารีวิวในส่วนของ ยู ไอ ของรถกันก่อนนะครับมุมขวามือล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของเข็มไมล์นะครับการวัดกิโลเมตรไฟสูงไฟต่ำการรัดเข็มขัดต่างๆนะครับจะมีสีบอกอย่างชัดเจนและมุมซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของ minimap แผนที่เวลาแล้วก็สถานที่ที่เราอยู่ตรงนั้นแล้วเหนือจากนั้นขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี เลือดเกาะนะครับพวกค่าอาหารค่าน้ำอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมองดูได้แต่ถ้าใครแบบมองสีม่วงๆแล้วมันรู้สึกว่ามองไม่ค่อยถนัดอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะแอดก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าเวลามองเนี่ยนะฮะสีม่วงอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยเด่นอะไรมากเราอาจจะมองว่าเอ้ยมันสัญลักษณ์นี้มันคืออะไรนะครับถ้าเกิดนายกเห็นเนี่ยไม่รู้ว่า custom เบื้องหลังได้หรือเปล่านะแต่อยากเปลี่ยนให้โลโก้เนี่ยมันเป็นสีอื่นนะฮะที่ไม่ได้กลืนไปกับพื้นหลังมันจะได้มองง่ายสำหรับผู้เล่นนะฮะและต่อไปครับตัว P นะครับตัว P จะเป็นแผนที่ประเทศครับผมซึ่งก็จะเป็นแผนที่ mod สามมิติอีกเช่นเคยซึ่งข้อดีของมันเลยก็คือมันจะมองง่ายนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆมีแบบงานแปลกๆด้วยนะที่แอดจะพาไปทำนะครับแล้วก็มีเกาะคาโยด้วยโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดพาเพื่อนๆไปดูร้านรถดีกว่าอ่าเดี๋ยวหลังจากดูร้านรถเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยแวะไปในส่วนของร้านค้าแล้วกันอ่าอย่าลืมนะเข็มขัดด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวขอแวะไปตรงนี้นิดนึงตอรอยังไม่ไปนะฮะ อ่าจุดจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกจุดขายของนะครับไอคนสีเขียวเนี่ยจะเป็นตลาดโลกนะครับไอส่วนตรงกลางเนี่ยยังไม่มีอะไรแล้วก็ไอ้รูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีแดงเนี่ยอันนั้นจะเป็นจุด warp ไปโซน e-sport นะครับแล้วก็ผู้ชายใส่ชุดขาวๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Eco อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปร้านขายรถดีกว่าโอเคนี่ก็ถึงร้านรถเรียบร้อยแล้วครับผมอุ้ย รถใครวะนี่รถใครกันนี่โอ้โหมันมันสวยจังวะโอ้โหแล้วกูมาจอดรถคนพิการทำไมกูเป็นคนพิการเหรอกุญแจโอ้โหกุญแจเนี่ยมันมีนะแต่เรากดล็อกรถไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องตอมอก่อนหนึ่งรอบนะฮะกุญแจถึงจะเข้ามาเพราะฉะนั้นมึงอย่าขโมยรถกูนะจุดซื้อรถอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะโอเคก็จะมี Dynasty แปด นะครับราคาสามล้านสองโอ้โหแล้วก็มี test drive ด้วยนะระบบลองขับนะครับประเทศนี้ก็มีฟูเรีย custom นะเดี๋ยวแอดจะเลื่อนไปเร็วๆเลยแล้วกันนะอันนี้สินค้าหมดเนี่ยมันหมดอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันเป็นในส่วนของกาชานะครับอันนี้จะเป็นรถโคเวตป่ะ ซี แปด นะครับเท่าที่แอดมาลอง survey ดูแล้วเนี่ยไม่มีรถ mod นะฮะมีแค่รถออนไลน์ออฟไลน์แต่ว่ารถเนี่ยถือว่ามีเกือบครบเลยนะรถในเกมอ่ะเหมือนแบบเหมือนยกมาทั้งหมดเลยฮะเพราะมันมีเยอะมากจริงๆออฟโรดสปอร์ตนะครับซูเปอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองมาดูได้สปอร์ตคลาสสิกอะไรก็มีนะครับมีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รถโมไซค์ก็มีเช่นเดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศนี้นะครับผมแอดยังไม่ค่อยเห็นรถ mod เท่าไหร่แต่รู้สึกมี Lamborghini ฮะแต่ว่า Lamborghini เนี่ยแอดมาเมื่อวานนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยเซ็งเป็ดนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวส่วนต่อไปครับเราจะไปตรงนี้ก็หน่อยดีกว่าไว้ตรงนี้จะเป็นจุดโพงานนะครับแล้วก็สภาด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สภาเลยครับผม let's go เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่เขาเรียกว่าสภาแต่จริงๆแล้วเนี่ยแอดจะเรียกตรงนี้ว่าลานกลางนะครับอ่าลานกลางเมืองอะไรประมาณนั้นทุกคนซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยนะครับทางประเทศเนี่ยเซตให้เอาไว้เป็นสภานะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบที่ตั้งอะไรที่ดีกว่านี้หรือเปล่าหรือไม่ก็ไปใช้ตึกแถวๆนี้ก็ได้นะฮะตั้งเป็นสภาสักที่หนึ่งเพราะว่าถ้ามาตั้งตรงนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมาะนะฮะและตรงนี้เนี่ยจุด process งานแต่จะเป็นงานพิเศษนะครับก็คือจะมีงานดวงดาวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ยงานหินปริศนาซึ่งก็มีน้องผู้หญิงนะฮะมาตรงนี้ด้วยนะครับอ่าเขามาโพงานกันนะโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยแวะดูหน่วยงานกันแล้วนะข้างหลังตู้ เอ ที เอ็ม นี่ว่าขอพาแวะไปก่อนแล้วกันก่อนพาเพื่อนๆไปจุดต่อไปนะจะได้ไม่พลาดเพราะว่าระบบประเทศนี่มันค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเราก็กด E ไปหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะครับมันจะไม่มีอะไรเด้งขึ้นมานะเราต้องกดเองนะครับอ่าเงินในบัญชีเนี่ยจริงๆแล้วมี ห้าพัน นะครับในตัวผู้เล่นอีก ห้าพัน รวมกันเป็น หมื่น นะครับแต่ว่าที่แอดได้เงินมา หกพันห้าร้อย เนี่ยเพราะว่าบางทีก็มาจากการขายของบ้างได้จากดอกเบี้ยในประเทศบ้างที่เขาจะให้นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมลองไปแวะดูหน่วยงานก็จะมีในส่วนของตลแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็เนี่ยอู่ช่างแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หน่วยงานนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ประชาชนเนี่ยสามารถแต่งรถได้เองเลยนะฮะโอเคนี่ก็จะเป็นสถานีตำรวจของประเทศนะครับผมซึ่งก็จะไม่ได้ตกแต่งอะไรแต่ว่าจะมีโลโก้อยู่นะครับอุ๊ยรถตลรถอะไรวะขอดูหน้าชัดๆดิ โอ้ยมุเซลติไอเชี่ยอย่างนี้รถตอรอก็เป็นรถ mod นะครับผมน่าจะแรงน่าดูนะอ่ามีการตกแต่งนิดนึงก็คือในส่วนของโลโก้นะครับนี่ Avalanche Police Department นะครับเห็นป่ะลูกเล่นคือเวลาเราขับรถออกไปเนี่ยเห็นป่ะมันจะเหมือนล่องหนเลยทุกคนแต่ว่าพอขับไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นคำเขียนขึ้นมานะฮะซึ่งมันใช้เหมือนเทคนิคกระจกเลยป่ะเออมันล้ำดีเว้ยประเทศเนี้ยไอเราก็ไม่เคยเห็นอะไรระบบอะไรแหวกแปลกตาขนาดนี้นะครับอ่าถ้าใครสนใจก็ลองมาเล่นได้นะใครอยากหาความแปลกใหม่หรือว่าแบบชอบแนวล้ำยุคอนาคตอะไรอย่างนี้เออลืมบอกในส่วนระบบน้ำมันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเติมเลยแล้วกันนะคือประเทศนี้เนี่ยนะครับทางแอดมินเนี่ยเขาแจ้งมาว่าเวลาผู้เล่นเล่นจริงๆเนี่ยนะครับจะต้องหมั่นเติมน้ำมันรถด้วยนะเพราะว่าลองสังเกตดูครับมันยังไม่มี ยู ไอ ในส่วนของน้ำมันบอกว่ารถคันนี้มันเหลือน้ำมันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับแอดมินเนี่ยเขาสั่งสคริปต์จากทางต่างประเทศอยู่ซึ่งมันยังไม่เสร็จนะฮะเขากำลังทำนะครับเป็นสคริปต์สั่งซื้อถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามีอัปเดตพวก jerrycan เนี่ยก็อัปเดตเข้ามานิดนึงนะฮะผู้เล่นเนี่ยก็จะได้แบบมีน้ำมันติดตัวไว้จะได้เติมกรณีฉุกเฉินนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องรอทางนายกอัปเดตนะครับแต่นายกให้คำมั่นสัญญาว่าจะเอามาให้เร็วที่สุดนะฮะจะรีบอัปเดตเข้ามาเลยในส่วนระบบน้ำมันนะเพราะว่ามันเป็นระบบสำคัญมันขาดไม่ได้ทุกคนโอเคแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลนะครับซึ่งหมอเนี่ยรถหมอน่าจะเป็นรถ ซี แปด ในเกมป่ะน่าจะไม่ใช่ mod นะฮะน่าจะเป็น ซี แปด ปกติโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของช่างละกันไปดูว่ามันมีการตกแต่งอะไรไหมผู้เล่นต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวแอดพาไปดูเลยเนาะไป let's go เอาเลยครับตอนนี้ปีเตอร์ก็มาด้วยความเร็วสูงและเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของที่แต่งรถละกัน อ่าที่แต่งรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ซึ่งเวลาเราอยากจะแต่งรถเนี่ยเราก็กด custom รถได้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่อัปเกรดนะครับอ่ามีอัปเกรดแล้วก็ระบบแต่งรถนะครับ แต่งภายนอกภายในนะฮะ แต่งได้เลยกันชงกันชนแต่แอดไม่แต่งกูตังไม่มีฮะตังน้อยอ่าก็ใครสนใจนะครับก็ลองมาแต่งได้แต่งตัวถังแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแอดลืมพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของร้านค้าหรือเปล่าว่าโอ้โหปีเตอร์เอ้ยมึงลืมอีกแล้วกะจะพาไปดูก็ลืมเห็นจุด process เห็นสาวๆหน่อยปีเตอร์กูลืมหมดเลยโอเคเดี๋ยวแวะมาตรงนี้แล้วกันนะฮะในส่วนของร้านค้าโอเค มาดูกันว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องซื้อของอะไรบ้างภายในร้านค้านะครับอ่าลงเลยแล้วกันเนาะไม่ได้รัดเข็มขัดด้วยดีนะกูไม่กระเด็นออกมาเนี่ยเฮ้ยโอเคกดตรงนี้ได้เลยนะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับผมก็นี่ก็คือจะเป็นของในประเทศนะครับโทรศัพท์ สองพันห้าร้อย กล่องซ่อม หนึ่งพันห้าร้อย ถูกมากเลยนะแล้วก็บัตรทำงานนะครับก็ราคา สองพัน นะครับทำได้ทุกงานเลย ยกเว้นงานบางงานที่จะต้องไป craft ในเลเบลนะเดี๋ยวนี้ไปรีวิวอีกทีหนึ่งก็จะมีในส่วนของระบบพวกเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับซึ่งราคาเนื้อหมูเนี่ยราคามันจะแพงมากเลยนะราคามันเลยสูงนะเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงด้วยตัวเองนะครับมันไม่ใช่งานที่แบบระบบมีให้นะเราจะต้องซื้อไปเลี้ยงเองซึ่งก็จะต้องลงทุนนิดนึงแต่ราคามันก็เยอะอยู่นะครับทุกคนโอเคเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของงานแปลกๆกันบ้างดีกว่าทุกคนไองานขึ้นยานเนี่ยเดี๋ยวอันนี้แอดจะค่อยไปรีวิวใน TikTok นะอย่าลืมไปติดตามด้วยในช่อง Peter Sawyer นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเนี่ยแวะไปเลเบลกันดีกว่านะครับไปดูเลเบลกันส่วนงานอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยรีวิวตามกันไปนะครับโอเคเพื่อนๆไปเจอที่เลเบลกันก่อนเลยครับเอาเลยครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเลเบลเป็นที่เรียบร้อยมาไวเหมือนโกหกเลยแล้วมันก้อนอะไรอยู่ข้างบนวะเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นยานอวกาศนะครับอุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยมันมีโมเดลห้องน้ำตรงนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้โหมีห้องน้ำด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วกันอ่ะเรามาดูเลเบลกันก่อนเลยนะครับอยากขับรถเข้าไปนะแต่ดูทรงแล้วน่าจะเข้าไม่ได้ฮะเราเอาตัวเราเข้าไปนี่แหละอ่านี่ก็จะเป็นในส่วนเลเบลประเทศนะครับอันนี้เป็นอุ๊ยอะไรเนี่ยมีโดเรมอนโดเรมอนด้วยข้างในโอ้โหมันเหมือนตู้แฟชั่นเลยทุกคนอันนี้เป็นตลาดมืดนะครับโอ้โหทำไมหน้ามันเหมือนกูจังวะ ตลาดมืดยังไม่มีใครมาขายของนะครับโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรอันนี้ตู้เซฟนะครับทำไมมันเหมือนแบบประตูมิติพากูว้าไปอีกจักรวาลหนึ่งเลยวะแต่อันนี้มันเป็นตู้เซฟนะทุกคนเอ้ยแต่ตู้เซฟมันล้ำนี่ว่ะเออเข้ากับธีมประเทศนะครับอันนี้เป็นโต๊ะครับ AVALAN ROLEPLAY ไหนมาดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเอาทั่วไปก่อนทั่วไปอันนี้จะเป็นอ่า Avalanche Card นะครับเป็นบัตรของประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นแร่ขุดดวงดาวเลเวลหนึ่งนะครับอันนี้เหรียญดวงดาวมีกุญแจตู้เซฟอันนี้กล่องจูนนะใครจูนเก่งๆลงเลยนะจ๊ะอันนี้กล่องตีอาวุธนะครับบัตร เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็บัตรแก๊งนะฮะขึ้นแก๊งอันนี้จะเป็นอาวุธนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยก็มีไม้กอล์ฟไม้เบสไม้พูนะครับมาเชสปากหลามแล้วก็มีดนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยนะครับเข้ามาแทบจะครบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีบูปินด้วยอ่าใครสนใจนะฮะแบบเก่งๆหน่อยนะมาลอง craft กันมาขึ้นอาวุธกันได้นะครับอ่ะประมาณนี้เลยทุกคนอันนี้ในส่วนเลเบลนะฮะอาจจะไวนิดนึงเพราะว่า เราจะไม่ได้มาเลเวลตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่างานเนี่ยเราจะต้องวนรอบเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปงานชิ้นส่วนยานดีกว่าเพื่อนๆไปดูกันเพราะว่างานนี้เนี่ยมันแปลกๆนะมันเป็นงานที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะมันช่างดูล้ำยุคไฮเทคอะไรขนาดนี้นะครับเพื่อเพิ่มความไฮเทคให้กับประเทศครับรีวิวงานเหล่านี้กันเลยไปเดี๋ยวเราไปเจอที่งานชิ้นส่วนยานอวกาศกันเลยครับ let's go เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในงานเรียบร้อยแล้วนะครับทำไมแม่งมืดขนาดนี้วะกูมองทางไม่เห็นโอเคเฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันดูโอ้โหมันเป็นชิ้นส่วนอะไรวะทำไมมันดูไม่เหมือนของในโลกเลยเนี่ยมันดูนอกโลกจังเลยทุกคนอ่ะนี่ครับเราสามารถเก็บได้เลยแต่ว่าการฟาร์มงานเนี่ยเป็นการฟาร์ม auto นะครับก็คือเราเดินเข้าไปชนเนี่ยเห็นว่ามันก็เก็บชิ้นส่วนงานให้เราเลยนะไม่ได้กด E ไม่ได้กดอะไรเลยนะนี่เลยเดินชนก็คือติดเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดไม่ต้องเสียเวลาฟาร์ม auto นะครับอ่าเฮ้ยเจ๋งดีว่ะฟาร์ม auto ไม่พอเพื่อนๆคือเราเนี่ยสามารถที่จะขายได้เลยไม่ต้องเสียเวลานะครับซึ่งจุดขายแอดก็รีวิวไปแล้วนะฮะอยู่ตรงที่เกิดของเราเลยเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูงานนี้ดีกว่าล่าสมบัติโอ้โหเฮียกูจะไปดีไหมวะแต่ว่ามันเป็น pattern แล้วอะมันต้องไปแล้วแหละนะครับเพราะว่าแอดกลัวทะเลไงทะเลมันมืดนะโอ้โหแล้วแอดเป็นโรคกลัวทะเลด้วยอ่ะไม่เป็นไรเพื่อคนดูนะฮะแอดปีเตอร์ยอมครับผมยอมทำให้ดูไปไปดูงานล่าสมบัติกันว่าได้อะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับเอาเลยครับทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าความยากของงานเฮียนี่เนี่ยคือการหาทางลงครับผมซึ่งทางลงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับทางลงที่มนุษย์มนาทั่วไปเขาลงกันนะเพราะว่าเราจะต้องเอารถเนี่ยลงไปด้วยนะครับเหินลงไปไม่น่าจะมีปัญหานะลองดูหน่อยแล้วกันวะ เหินเหินลงโอ้โหจะลงทะเลปะวะไม่น่าลงหรอกปีเตอร์เนี่ยเหินเลยเนี่ยปุ๊บโอ้โหเรียบร้อย มาโดยสวัสดิภาพโอเคพอเวลาเพื่อนๆเข้างานมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นชุดสกูบ้าเลยเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับว่าโซนดำน้ำโอ้โหแล้วแม่งมืดจังวะมันเปิดไฟฉายได้ไหมอะเปิดไม่ได้อีกเรียบร้อยละเวนเอ้ยกูมาเจออะไรวะนี่โอ้โหทุกคนทำไมมันมืดเอ้า แล้วทำไมลงมาในนี้แล้วมันสว่างวะ หรือว่ามันเป็นแบบเป็นโซนของงานเพื่อนๆมันอาจจะแบบผู้เล่นอาจจะมองไม่เห็นนะครับแอดมินเขาก็เลยแบบปรับข้างล่างให้มันสว่างสว่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะเรามั่วไปอยู่บนน้ำดูทุกคนแล้วจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง เนี่ยโอ้โหโคตรมืดอะแต่ดำลงไปมันกลับสว่างทุกคนเอออันนี้เนี่ยนายกเขาน่าจะปรับแบบเบื้องหลังอะไรเอาไว้นะครับมันก็เลยแบบเห็นแบบนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะการฟาร์มงานนะครับกูมาโผล่ตรงไหนเนี่ยอุ้ยรถเราอยู่นู่นนี่ว่าโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูงานตรงนี้เป็นงาน Among Us นะครับเฮ้ยไปดูกันงาน Among Us เป็นยังไงกูต้องทำอะไรกูต้องวิ่งหนีหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่งาน Among Us กันเลยครับผมเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในงาน Among Us กันแล้วนะครับอ่าเป็นตัวละครจากเกมก็ไปอยู่ในเกมอีกทีนึงไหนมาดูซิไอ้ Among Us นี่มันยังไงกันนี่วิธีการทำยังไงเอ่ย วิแล้วทำไมมันยืนยืนแบบนี้วะ อ่ากด E เพื่อเก็บโอเค อุ้ย โอ้โหนี่มึงติดอีโม Among Us เลยเหรอเนี่ยโอ้โหไหนมาลองดิอีกอันนึง เฮ้ยมันมีโมเดลดาบด้วยทุกคนโอ้โหแล้วก็มีเลือดแบบเลือดสาดเต็มเลยเฮ้ยอันนี้เนี่ยคือเราต้องกด E นะครับมันไม่ใช่ auto เหมือนงานอื่นๆที่เราเพิ่งไปทำมาเมื่อกี้นะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะลองมาเล่นได้อันนี้งาน Among Us นะครับอ่าระบบการฟาร์มก็ไวด้วยใครสนใจก็สามารถลองมาเล่นกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดพาเพื่อนๆไปตรงนี้เว้ยอันนี้มันเป็นงานสมุนไพร นี่จะใช่อย่างที่กูคิดไหมนะ นะขอไปดูให้เห็นกับตาซะหน่อยนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงโอ้โหก็เช้านิดนึงแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะนี่กูเหินเข้าไปใช่ไหมอ่ะลุยเลยเฮ้ย เชือบโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยครับเข้ามาได้แล้วอ่านี้มาอยู่ในงานสมุนไพรเฮ้ยงานสมุนไพรเป็นยังไงวะขอลงไปดูอย่างใกล้ชิดอุ้ยใครมาเนี่ย ใครมาวะเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนดูดิใครมัน warp มาหากูวะ <laughs> ไม่แล้วคือ warp มาตรงปีเตอร์พอดีเลยนะเขาเป็นอะไรแล้วเขาชักกระตุกอะไรวะเนี่ยโอ้โหทุกคน อันนี้เป็นแบบนายกหรือเปล่าวะคนที่มีสิทธิ์ warp มาไม่แน่ใจฮะแต่ทำไมในมือมันถือมีดวะ มันดูไม่หวังดีเลยนะเนี่ยมันดูไม่หวังดีเลยแต่ว่าในมือมันถือมีดอะน่ากลัวกูไม่กล้าคุยแล้วแต่กูมีโทรศัพท์นะอยู่ในมือเลยนะ iPhone นะเว้ยกูเอา iPhone ตีได้เลย <laughs> เกี่ยวหรือวะเนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นงานในส่วนของสมุนไพรนะครับก็จะเป็นสมุนไพรที่อยู่ในตู้นะครับอืมเราก็สามารถเก็บสมุนไพรได้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าบุรุษคนนี้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราหรือเปล่าอ่ะกูไปก่อนเลยนะอยากตามมาว้ามานะจ๊ะไปละปีเตอร์ <laughs> ในมือถือมีดด้วยกูก็ไม่กล้าคุยอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเอ้ยงานที่เราจะไปนี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนหลายๆคนก็น่าจะเห็นในส่วนของการฟาร์มการอะไรแล้วใช่ปะเดี๋ยวต่อไปเราพาเพื่อนๆเนี่ยไปขายของกันอ่าไปเจอที่จุดขายของกันเลยไปทุกคน let's go เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ปีเตอร์ก็กลับมาในเมืองหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปจุดขายของกันด้วยตอรอที่มาประจำการก็น่าจะไปกันหมดแล้วนะครับอ่ะ ลงรถเลยแล้วกัน ไปทุกคนขายของ economy ครับ นะเราก็กด E ขายของได้เลยนะครับนี่เลยเราก็กดไปที่รูปนี้นะครับที่เราจะขายแล้วก็กดไปที่คำว่า max นะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยอ่าเราก็จะได้เงินแล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอันนี้ max สุดหนึ่งร้อยเก้าสิบขายไปนะครับ Among Us มากสุดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าขายไปสมุนไพรมากสุดสองร้อยหกสิบสี่อ่าขายนะครับเรียบร้อยเงินเข้ากระเป๋านะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับก่อนที่จะออกจากประเทศเนี่ยในตรงนี้มันจุดอะไรวะ จุดไปในส่วนของ warp นะครับ e-sport อ่ะลองไปเลยแล้วกัน warp e-sport ดูครับไม่รู้จะพามาที่ไหนโอเคนี่น่าจะเป็นจุด e-sport นะครับโอ้ยมันเป็นลานแบบนี้เลยเหรอน่าจะอยู่บนเมืองนะครับแล้วก็อันนี้เอ้ยเรียกอาวุธได้ด้วยเหรอไหนลองดูซิ อุ้ยโอ้โหอาวุธเต็มเลยทุกคนดูดิ ไม้กอล์ฟโอ้ยไม้อะไรเต็มเลยโอ้โหเอาไหนเอามีดมาดูดิเอามีดมีดมีด ปึ๊บ เรียบร้อยครับใช้ได้จริงด้วยทุกคนเนี่ยฮะโซน e-sport นะครับ ก็สามารถที่จะมาได้นะครับผมอ่าลองดูลองดู skill เฮียอะไรไม่รู้เออเนี่ยอ่ะได้รับยาปั๊มโอเครับอาวุธเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองเดินออกจากโซนนี้นะฮะดูว่าอาวุธมันจะคืนหรือเปล่าเพราะว่าเรามีอาวุธเต็มตัวเลยน่าจะคืนอัตโนมัติมั้งครับ ก่อนกลับเมืองน่าจะโดนยึดอัตโนมัติ โอเคอันนี้กลับไปที่โซนเดิมนะครับ โอเคเห็นป่ะพอเข้ามาที่โซนเดิมเนี่ยอาวุธที่มันเคยให้ไว้เนี่ยนะครับเขาก็จะเอาคืนไปนะครับรู้สึกว่าไอ้ที่เราไปเมื่อกี้นี่มันอยู่บนหัวเราเลยป่ะวะแบบสูงๆอ่ะมันจะมีอยู่ก้อนอะไรไม่รู้ว่าสูงๆบนหัวเรานะครับน่ะตรงนั้นป่ะกลมๆอ่ะไม่แน่ใจนะครับอ่าลองมาเล่นกันได้โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM เซิร์ฟ AVALAN ROLEPLAY นะฮะหลายๆคนก็น่าจะเห็นระบงระบบอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างใครสนใจประเทศใหม่ๆนะครับระบบลื่นๆระบบเจ๋งๆเซิร์ฟลื่นๆนะครับแล้วก็แปลกใหม่แหวกแนวไม่เหมือนใครเนี่ยสามารถมาร่วมเจอกันได้นะครับผมที่เซิร์ฟ AVALAN ROLEPLAY เลยเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลทุกอย่างไว้ทางใต้คลิปนะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้เลยครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอในวิดีโอต่อๆไปวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปละปีเตอร์